พัมพะรำพัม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 พะรำพัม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 พะรำพัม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 พะรำพัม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 
ม้าแห่ ก้องฟ้าค่ะแฟนช่องมื้อนี้สิพาพญายทึกมาดังไฟให้กองยังมื้อแรงยุ่งหลาย ยุ่งหลายลีมื้อนี้ยังมื้อแรงแต่ว่ามีหลอดไฟอยู่ค่ะแต่ว่าจังไดดอกยุ่งก็หลาย หนากินเบิดมือเบิดเว้นเลยพุ่น มื้อนี้ฝนตก ออกคอกไปได้น้อยเดียว ไปออกกำลังกายก็ได้เอาเข้าคอกอีก กินน้ำแล้วเอาเข้าคอก ไฟไล่ยุ่งอยู่แต่ว่าคือยังบ่ไล่ยุ่ง คือยังเอิ่นยุ่งอยู่ เต็มอยู่ ยุ่งหลายก้อง
กล้องอยากได้มุ้ง
ยังได้มุ่งบ่ อ้าวมุ่ง พอถึงว่ากล้องอยากได้มุ่ง ก้อง ก้อง กินหญ้าดีดี หญ้าแห้งๆแก่ๆนั่นก็กินดี หญ้าแข็งคนใดก็ยังกินอยู่นะ แต่หญ้าที่เขาชอบไม่ได้เลย ต้อง ข้อก็อย่าแคบไปน้อยให้จังไดดอก แต่ข้อกงกวนก็ไล่ยุ่ง เพราะยังซึ่งดังไฟมา แต่ควรมาแน่ก็คือสิหายยุ่งอยู่
นี่เด้อ
มันก็สิได้หนี
Okay.
เข้าไปเออ ไล่ยุ่งให้กล้อง ถ้าบ่มีไฟนี่คือสิอยู่บ่ได้ดอกคือซ่อมมือเลย เออ ต้องคิดให้คุณควร ลมก็บ่ถึงทาง ลมมาตะเวนตก
ถ้าได้แบบนี้มันขึ้นเนี่ยโอ้ยสบายเลยครับผมท่านผู้ชมนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบว่า มันเป็นช่วง หน้าเก็บเกี่ยวนะครับผมยุ่งที่อยู่น้ำไฮหน้านะครับผมก็เริ่มสิเคลื่อนไหวหลายนะครับเพราะว่าเขาก็เริ่มเกี่ยวเข่าเกี่ยวหยังกะจังว่านะครับท่านผู้ชมนะครับผมหน้านี่ก็ยุ่งสิหลายจังหน่อยเพราะว่ายุ่งที่อยู่น้ำไฮหน้าก็สิขึ้นมาน้ำ หมู่บ้านนะครับผมเพราะว่า
เกี่ยวเขา
พอเจียวเขามันแตกว่าง่ายภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่ามันแตกนะครับท่านผู้ชมนะครับผมมันแตกออกมามันก็ยุ่งหลายบัดนี้ ก้องฟ้าก็ จังว่าจะเห็นได้เลยครับผมเพราะว่าก็อยู่กลางทงเนาะ
ปลายฝนต้นหนาว
ไปฝนต้นหนาวก็จังว่าแหละครับผมท่านผู้ชมนะครับผมกับไฟกับซอยได้ระดับหนึ่งนะครับผมไฟสีหมอกสีเหลืองนะครับผมก็ซอยได้ระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับซีแฟนช่องนะครับผมขันเขามาส้มแล้วก็เดี๋ยวรีบเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำใจด้วยครับเด้อเรื่องเล่าข่าวสารเกี่ยวกับสร้างกับมาแล้วก็เรื่องเล่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนเฮานะครับผมนะครับเดี๋ยวจะพา
Okay.
ก้องฟ้าตะล่อนทั่วไปหมองไหนก็อย่าลืมมึงนะครับเด้อนะครับอย่าลืมกดเข้าไปกดติดตามม้าแห่ ก้องฟ้าให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับผมป่าสอนนะครับผมกับสิพา ก้องฟ้านะครับผมเดินทางไป หาพี่หาน้องนะครับหาพี่หาน้องในเขตภาคอีสานตอนล่างตอนบนนะครับเจอกันได้นะครับผมเห็นอะไรจะลืมเข้าไปทักทายนะครับเด้อนะครับก้องฟ้านะครับผมม้าแห่ ก้องฟ้านะครับช่อง YouTube ม้าแห่ ก้องฟ้านะครับเด้อเข้าไปช่อง YouTube พิมพ์คำว่าม้าแห่ ก้องฟ้านะครับผมแล้วก็เห็นช่องคำว่าม้าแห่แล้วกดเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำแน่นะครับเด้อเอาสุดท้ายนี่ป้าสอนฝากอย่างกันไปซี่นะครับผม
บอกว่าไม่ยังซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นั่นเลยเด้อค่ะเด้อม้าแห่ ก้องฟ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ